ดูละครซีรีส์รายการวาไรตี้ซิทคอมฟรีโหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play อย่าลืมนะครับ สามารถดูผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย oneD ดอท เน็ต
ตัวโน้นรู้สึกขอบคุณค่ะที่แบบให้ให้ฉายาที่น่ารักกับเรา แล้วก็ก็ยังเขินตลอดแม้กระทั่งแต่งงานแล้วมาเป็นแบบเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังใช้คำนี้ได้อยู่อ่ะก็น่ารักดี
ก็ดีใจแต่ก็ ก็ต้องสื่อสารให้เข้าใจด้วยว่าเราก็ไม่ได้ eco ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อ
อืมเราก็ยังเป็นมนุษย์ eco แบบมีกิเลส เป็น flexitarian ที่ทำได้บางวันทำไม่ได้บางวันเออแต่ก็ไอสิ่งที่ทำได้ก็จะพยายาม ทำต่อเนื่อง ดังนั้นถ้าเกิดบางคนอาจจะมาเห็นว่าเฮ้ยบางวันนี่แบบโอ้โหนั่งกินเนื้อชิ้นโตอะไรอย่างเงี้ย
เออเราเราหิ้วถุงพลาสติกด้วยนะเพราะบางทีเอาจริงถุงผ้าหมดแล้วหรือบางทีแบบไม่ได้
เออ อืม
plan ว่าจะไปแบบไปซื้อของแล้วมันเจอแล้วมันต้องใช้ถุงพลาสติกเราก็ใช้ไม่แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนเห็นเพียงแต่ว่าอย่างที่พี่ท็อปบอกค่ะเรายืดหยุ่นแล้วก็เอาถุงพลาสติกกลับไปไปล้างไปใช้ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ผ่านมาเราก็ใช้เราเป็นตัวตนแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็พยายามบอกบ่อยๆว่า เราเป็นเราสนใจเรื่องนี้แต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้เป็นตลอดเพราะเราเชื่อว่าทุกคงไม่มีใครทำได้ขนาดนั้นอาจจะต้องเข้าป่าอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ยังชอบชีวิตในเมืองอยู่ค่ะ
อึดอึดอัดหรือเปล่าคะพี่เวลาได้ยินคำนี้พี่ท็อป
อ๋อไม่เลยดีใจครับแล้วก็ไม่อยากที่จะให้คนที่จะมาลองใช้ชีวิต eco อะแล้วรู้สึกว่าอึดอัดหรือว่ารู้สึกว่ามันเป็นกรอบที่เราจะไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลยอะ อย่างเราสองคนก็ไม่ได้มาที่นี่ด้วยวิธีการปั่นจักรยานกันมา คือเราก็อาศัยแบบเหมือนขนส่งสาธารณะมาอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าอย่ารู้สึกว่าพอจะใช้ชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วเหมือนจะเจอแบบการจ้องมองที่เราทำอะไรไม่ได้ ถ้าเกิดผมกับนุ่นเป็นตัวอย่างได้อะก็จะทำให้เห็นว่า เราเองก็ ทำได้บ้างไม่ได้บ้างอืม
เอาจริงๆไลฟ์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของ
ถ้าตั้งแต่ตื่นยันหลับเลยนะคือว่าเอ่อออฟฟิศผมอยู่ตรงนานาแล้วก็ ผมก็ ไม่ชอบขับรถด้วยอ่ะผมก็เลยซื้อคอนโดอยู่ตรงข้ามกับออฟฟิศเพื่อที่จะเดินมาได้ แล้วเวลาที่เรามาเนี่ยครับเราก็จะมีถุงผ้ากระบอกน้ำกล่องข้าว แล้วก็พยายามที่จะใช้ชีวิตแบบเนี้ยเสมอเสมอทุกวัน เวลาไปไหนก็จะอาศัยแบบรถไฟฟ้า แต่ว่าก็จะมีการขับรถบ้างอะนะฮะ แต่ว่าไม่ได้บ่อยมาก เรื่องน้ำเรื่องไฟเนี่ยเราก็คิดว่าเวลาที่เราประหยัดอะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายต่อเดือนด้วย หรือว่าถ้าเกิดบางครั้งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เราได้รับถุงแกงกับหนังยางมา เราก็พยายามล้าง แล้วก็
ล้างล้างที่ออฟฟิศจะเป็นเหมือนแบบตากเหมือนตากปลาหมึกเลย
ล้างล้างล้าง
อ่าอ่าอ่า
อะค่ะเพราะนุ่นอะชอบสั่งเดลิเวอรี่
ใช่อืม ครับ
เวลาเราเห็นอะไรอร่อยอร่อยเราก็แบบโอ๊ยไม่อยากไปอะมันบางทีมันมันไกลเราก็สั่งแต่ว่าน้องๆในออฟฟิศก็จะรู้ว่าแบบ
อืม
พอทานเสร็จอะทุกคนก็คือมหกรรมล้างล้างถุงแกง
ล้างเพื่อเอาไป
เอาไปตากให้แห้งแล้วก็พวกพลาสติกพวกนี้เราเอาใส่ถังขยะแยกเพื่อเวลาเอาไปส่งที่แบบกำจัดนะคะที่เขารับทิ้งพวกแบบขยะพลาสติกอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อืม
มันจะไม่ใช่พวกขยะที่มันสามารถส่งเข้ากระบวนการรีไซเคิลได้ง่ายไม่มีพวกเศษอาหารอะไรเงี้ยค่ะ
และอย่างถ้าเป็นเศษอาหารนะครับเราก็มีถังอันนึงในการแปลงเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ย
เออ
เวลาที่เราทานอาหารไม่หมดหรือว่ามีมีวัตถุดิบบางอย่างนะครับเราก็เทใส่ในถังเนี้ยมันก็จะแปลงเป็นปุ๋ยแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นไม่ได้มีหนอนขึ้นมา นอกนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า เวลาที่ทำง่ายๆอะครับมันสามารถที่จะเริ่มต้นจากการ แยกขยะที่เป็นเศษอาหารออก
อืม
พอแยกเศษอาหารออกเสร็จแล้วอะไรที่รีไซเคิลได้อะครับ ก็แยกอีกถังหนึ่งทำให้ขยะเหล่านั้นอะสะอาดผมคิดว่าทำอะไรแบบเนี้ยไม่ไม่ได้ยากแล้วน้องที่ออฟฟิศก็เป็นบททดสอบแล้วว่าสามารถทำได้จริง
เราอยู่ด้วยกันมั้งคะค่อยๆแบบชักชวนอย่าใช้คำว่าต้นแบบเลยเอาจริงน้องๆในออฟฟิศก็เป็นเหมือนเด็กน้องๆที่อยู่ออฟฟิศทั่วไป
ๆอืม อืม
เวลาออกไปทานข้าวก็จะกลับมาพร้อมกับถุงผลไม้
อืม
มันจะมีขนมแบบขนมโตเกียวมีแบบ เอ่อชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนรู้ว่าเอามาบางคนถ้าเกิดแบบทำได้เขาก็จะพกกระบอกน้ำไปตั้งแต่ต้นเพราะว่าได้ซื้อกลับมาเลยบางคนเอากล่องไปด้วยบางคนแบบบางทีมันไปจังหวะเจออ่ะก็เอาถุงพลาสติกกลับมาแล้วก็แค่แยกนึกว่ามันไม่ได้ฝืนว่าแบบหล่อนอยู่ออฟฟิศฉันแล้วหล่อนจะต้องแบบทำตัวไม่หรอกไม่ได้บังคับค่ะ
อืม
ก็คือคือคือเราทำได้ด้วยใจอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่พี่ท็อปอะเขามีแนวคิดที่ดีมากอยากให้พี่ท็อปแชร์
คือก่อนหน้านี้ครับผมอ่ะเอ่อยิ่งตอนที่ช่วงทำพิธีกรเยอะๆก่อนหน้านี้ผมก็จะซื้อของแบรนด์เนมเลยผมซื้อ blazer ซื้อ ชุดหรือว่าสูทหรือว่ารองเท้าแต่พอเวลาที่ผมซื้อแบรนด์เนมในราคาสูงอ่ะผมจะหารก่อน ว่าผมอ่ะจะใช้ทั้งหมดประมาณกี่ครั้งแล้วหารออกมาพอหารออกมาเสร็จผมก็จะรู้แล้วแหละว่าเวลาผมไปทำงานแต่ละครั้งอ่ะแล้วมัน return ออกมาเป็นเงินเนี่ยมันจะมีรายรับเข้ามาเท่าไหร่จากการใช้ของพวกนี้ แล้วผมรู้สึกว่าพอเวลาใช้ของพวกนี้แล้วมันทนกว่าด้วย ผมก็เลยไม่ไม่ได้ปฏิเสธการใช้แบรนด์เนม แต่ถ้าณวันนี้มีแบรนด์เนมหลายๆแบรนด์เลยอ่ะที่ concern ในเรื่องสิ่งแวดล้อม
อ่าเราจะสนับสนุนเต็มที่
อ่า ก็จะสนับสนุนจะ spend เงินในการใช้ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากหรอกนะฮะเพราะเราไม่ได้มีเงินเยอะมากๆในการซื้อแบรนด์เนมทุกคอลเลกชันแต่แต่วิธีคิดก็คือเราอยากได้ของดี
อ่า
ของที่ทนทานของที่ใช้งานไปได้นานๆ ลงทุนหน่อย